ไม่แน่ใจมีคุณผู้ชมท่านไหนที่วันนี้นั่งทำงานอยู่ แล้วจากนั้นจู่ๆจอคอมพิวเตอร์ของท่านขึ้นสีฟ้ามาหรือเปล่านะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็น Blue Screen of Death เลยนะครับ ปัญหาจอฟ้ามรณะ ซึ่งวันนี้ครับที่มาที่ไปเนี่ยใครขึ้นหน้าจอแบบนี้มาต้นสายปลายเหตุส่วนใหญ่ จะเป็นผู้ใช้งานระบบปฏิบัติการ Windows ของ Microsoft แล้วปรากฏว่ามีอยู่แอปพลิเคชันหนึ่งครับ ซึ่งเขาเป็นซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันภัยโลกไซเบอร์ที่มีชื่อว่า CrowdStrike เนี่ยเหมือนพยายามจะทำการอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรบางอย่างคุณผู้ชมครับ แต่มันมีปัญหาการสะดุดเกิดขึ้นในการอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อความปลอดภัยในโลกไซเบอร์ที่ว่านี้จากทาง CrowdStrike แล้วพอมีปัญหาขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะ แน่นอนคุณผู้ชมครับ ธุรกิจขนาดใหญ่มากมายโดยเฉพาะด้านการบริการ แล้วก็เรียกได้ว่าทั่วโลกด้วย ต่างก็ใช้ระบบปฏิบัติการของ Microsoft กันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผลพวงที่ตามมาก็เลยเกิดความโกลาหลขึ้นทั่วโลกนะครับ แล้วที่หนักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นอุตสาหกรรมด้านการบินครับ เพราะหลายคนพอไปถึงสนามบินเสร็จปุ๊บจากนั้นพยายามจะเช็คอิน ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่เช็คอินเนี่ยไม่สามารถดำเนินการต่อได้ เพราะระบบมันล่มฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพที่เกิดขึ้นกับสนามบินหลายแห่งทั่วโลกนะครับ แม้กระทั่งไทยเองที่ดอนเมืองเนี่ยวันนี้ก็มีอยู่สายการบินหนึ่งคิวยาวเหยียดเลยนะครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่สามารถรับเช็คอินได้ เพราะระบบล่มนี่แหละฮะ แล้วไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะสายการบินเท่านั้น แม้กระทั่งธุรกิจด้านการบริการอื่นๆ อย่างภาคการเงินการธนาคารแอปพลิเคชันก็โดน หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลดังๆ บางแห่งก็โดนเหมือนกันนะครับ ที่ถึงขั้นประกาศเลยว่าไม่สามารถให้บริการได้ชั่วคราวครับ เนื่องจากระบบล่มแล้วมีปัญหาทางเทคนิคฮะ แล้วทีนี้เนี่ยปรากฏว่าหนึ่งในผู้ที่พยายามจะออกมาให้คำอธิบายเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ว่าตกลงสาเหตุเกิดจากอะไร ทางด้านของ CrowdStrike ซึ่งเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ เขาเจอปัญหาขัดข้องครั้งใหญ่เลยครับ แล้ว CrowdStrike เนี่ยเขาไปเปิดเผยเอาไว้กับสถานีโทรทัศน์ NBC นะครับ บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการยกเลิกการอัปเดตล่าสุดซอฟต์แวร์ตัวใหม่ทั่วโลกแล้ว แล้วขณะเดียวกันสื่อต่างชาติก็รายงานด้วย ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะ ว่าปัญหาเริ่มต้นของ Microsoft ที่มีการส่งผลกระทบต่อบริการ Azure แล้วก็ชุดแอป Microsoft 365 ในภูมิภาคตอนกลางของสหรัฐ เกี่ยวข้องโดยตรงกับการอัปเดตเจ้า CrowdStrike นี้หรือเปล่า โดย Microsoft ก็บอกในวันนี้นะครับ ว่าบริการส่วนใหญ่สามารถกู้แล้วก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ แต่ผลพวงในที่ตามมาค่อนข้างชัดเจนคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าราคาหุ้นของ CrowdStrike ในตลาดซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยดำดิ่งล่วงไปเป็น 10% เลยนะครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ความไม่มั่นใจของฝั่งของผู้บริโภคครับ อีกด้านหนึ่งก็คือทางการออสเตรเลียเอง ก็พยายามจะออกมาอธิบายในเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีการสอบถามไปยังผู้ให้บริการเช่นเดียวกัน ซึ่งทางด้านของโฆษก Microsoft ก็แจ้งเอาไว้กับทาง BBC นะครับ บริการส่วนใหญ่ได้รับการกู้คืนแล้วเมื่อหลายชั่วโมงก่อน เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จช่วงเวลาที่มีปัญหาเนี่ยถ้าเป็นฝั่งของสหรัฐจะไปเกิดขึ้นช่วงเวลาเช้ามืด ซึ่งเป็นช่วงเวลาการเดินทางด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของเมืองไทยเนี่ยจะมาเจอปัญหาหลักๆ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาตอนเที่ยงได้นะครับ ที่หลายคนนั่งทำงานอยู่แล้วก็จอสีฟ้ากระเด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง บางคนอาจจะครึ่งชั่วโมง บางคนอาจจะเป็นชั่วโมงนะครับ คือตอนแรกสุดบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ บริษัทต้นสังกัดของชั้นฝ่าย IT เนี่ยเขาทำการอัปเดตหรือเปล่า ปรากฏไปไปมาๆไม่ใช่ของตัวบริษัทนะครับ แต่เป็นของซอฟต์แวร์หลัก Microsoft รวมถึง CrowdStrike ที่ดูแลด้านความปลอดภัยไซเบอร์ด้วยอ่ะเดี๋ยวรอการประกาศอธิบายอย่างเป็นทางการแล้วกัน ว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไร แต่ย้อนไปดูประวัติของ CrowdStrike หน่อยนะครับ เขาเป็นบริษัทเทคโนโลยีความปลอดภัยทางไซเบอร์ชั้นนำของสหรัฐ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองออสตินรัฐเท็กซัส ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ 2011 แล้วนะครับ แล้วบริษัทนี้ถือได้ว่ามีชื่อเสียงในการให้บริการปกป้องระบบคลาวด์และความปลอดภัยปลายทาง รวมถึงการวิเคราะห์ภัยคุกคามและการตอบสนองต่อการโจมตีทางไซเบอร์ แล้ว CrowdStrike เขามีบทบาทสำคัญในการสืบสวนเหตุการณ์โจมตีทางไซเบอร์ระดับโลกครั้งใหญ่ๆ หลายต่อหลายครั้งในอดีตที่ผ่านมาครับ